แล้ววันนี้จะมาสอนวิธีการยิง snipe ทุกประเภทแบบ no scope
总不会是
แบบไม่จำเป็นต้อง quick scope นะครับ อันนี้ quick scope นะ
朕
อันนี้เขาเล่นในคอมนะครับ
相信四弟
หลังจากนั้นก็ยิงตรงนี้ครับ
只是现在宫中文武百官都尚未给四弟回真，这
คน
难做。
สังเกตมันจะไม่ชัก
皇兄明鉴，那我给臣弟一个机会，让臣弟为自己洗清冤屈。四弟，朕一定会还你一个清白。只是为了四弟的安全，
โทษโทษโทษ อาจจะมีเสียงภาพคนยิงประกอบนะครับ
在洗清冤屈之前，
ดูหนังเกาหลีอยู่
请四帝陛下留在宫中，不要出门。
ก็
也会派穆将军带兵去保护秦王府。谢皇叔恩典，下去吧。
ใครอยากลองก็ เฮ้ยผมว่ามันไม่ใช่แหละอันนี้คือไก่นะครับ
陛下，这是什么计策？
วันนี้ก็ขอบคุณรับแพรวๆนะครับ ที่ยืมมาถ่ายทำ อันไปครับผมสวัสดีครับ